สำหรับศาสตร์ของการตีเหล็กก็มีการสืบทอดกันมาอย่างช้านาน ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น ถ่ายทอดมาให้กับลูกหลานก็เป็นอีกหนึ่งในศาสตร์แขนงหนึ่งที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คืองานมีดนะครับที่ผม ทำขึ้นมา ก็มีทั้งมีดที่เป็นมีดคัตตอม แล้วก็เป็นมีดเกรดใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานเหล็กลาย แล้วก็เป็นงานสลิงที่เห็นนะครับอย่างนี้ก็เป็นมีด มีด cutting นะครับที่ใช้แข่งในกีฬาประเภท cutting
อืม
ล่าสุดก็ไปแข่งที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ก็จะเป็นเล่มนี้ยังไม่ได้รับเลย แล้วพอแข่งเสร็จก็ให้น้องๆเอาไปฟันไม้ต่อ คมก็เหลืออยู่ประมาณนี้ คือมีดที่คมถือว่าเป็นมีดที่ปกติถ้ามีดไม่คมถือว่าผิดปกติ คมๆก็ประมาณนี้สำหรับมีด cutting มีดเกิดขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่ โดยเหล็ก ที่นำมาตีในอดีต ได้จากการถลุงก็มาจากธาตุดิน และในกระบวนการตีเหล็ก เราต้องอาศัยไฟในการให้ความร้อน หลังจากเราตีเหล็กไล่มลทินในเนื้อเหล็กออกทั้งหมดแล้วก็ต้องอาศัยธาตุน้ำ ในการชุบแข็ง ซึ่งในขบวนการทั้งหมดที่เราให้ความร้อนเนี่ยเราต้องอาศัยลมในการเป่า โหมไฟ ให้ได้อุณหภูมิที่เพียงพอสำหรับการตีเหล็ก ดังนั้นมีดหนึ่งเล่มเนี่ยที่ทำตามขบวนการ ที่ถูกต้องเนี่ยจะเกิดมาจากธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟต่อมาก็จะเป็นงานเหล็กลาย งานเหล็กลายนะครับ นี่ก็เป็นงานเหล็กลายเหล็กลายเป็นการนำเหล็กที่มีคาร์บอนต่างกันอย่างน้อยสองชนิด มาตีเชื่อม ซึ่งช่างตีเหล็กจะเรียกว่าการหุงเหล็ก คือการเตรียมเหล็กก่อนที่จะไปทำมีดนะครับเตรียมเหล็กให้มันมีลาย ถือว่าเป็นงานตีเหล็กเชิงผสม เพราะว่าก่อนที่เราจะมาทำเหล็กลายเราต้องทำเหล็กเชิงเดี่ยวให้ได้ก่อน ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งอีกระดับหนึ่งสวัสดีครับผมช่างติ๊ดจากเตามีดง้วนดินครับ เป็นศิษย์สำนักบ้านมีดบินบ้านดงเค็ง ตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น สำหรับมีดที่ดีคือมีดที่ออกแบบถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างคือมีดที่เป็นเหล็กเชิงเดี่ยวหมายถึงเหล็กที่สามารถนำมาสร้างมีดได้เลย เช่นเหล็กแหนบเหล็กตะไบ เหล็กตลับลูกปืน เหล็กต่างๆ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เล่มนี้เป็นมีดแคมป์ตีจากเหล็ก ตลับลูกปืน เป็นมีดเดินป่าได้ มีดยังชีพได้ ทำกับข้าวได้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้นะครับเป็นมีดกึ่ง fighter เป็น clamp recurve เล่มนี้ผ่านการทดสอบอย่างหนักหน่วงมาแล้ว แล้วสำหรับมีดอีกชนิดหนึ่งที่ทำเป็นประจำคือมีดใช้งานทั่วไปครับเป็นมีดที่ทำจากเหล็กแหนบ อันนี้ก็เป็นมีดอิโต้ มีดแหวงมีดอิโต้นี่แหละครับใช้ ฟันไม้ผ่าฟืน เล่มนี้มีแทงหลัง อันนี้ก็เป็นเกรดใช้งานทั่วไป มีดอีกลักษณะหนึ่ง คือมีดเหล็กเชิงผสม ต้องถูกสร้างจากช่างที่มีความเข้าใจ ในวัสดุ ที่นำมาสร้าง และก็เข้าใจในขบวนการอบชุบที่ถูกต้อง อาศัย ความรู้ความชำนาญ ในการสร้าง อันนี้ก็เป็นงานสลิงนะครับ งานสลิงนี้เราก็ จะฝังคม เล่มนี้ก็ฝังคมด้วยเหล็กตะไบนะครับ นี่เป็นงานมีดสลิง ก็เหลือความเป็นสลิงให้ดูอยู่ ดิบๆนะครับถือว่าเป็นงานดิบอันนี้ก็เป็นงานสลิงเล่มนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมทำก็คือ โซ่รถ เล่มนี้ตีมาจากโซ่ มอเตอร์ไซค์เราสามารถเอามาทำให้มันเป็นมีดได้โดยเราอาศัย แค่ผิว สำหรับแกนคม เล่มนี้ก็ยังเป็นเหล็กแหนบนะครับ ก็ยังเป็นเหล็กแหนบเป็นมีด Bowie fighter สำหรับนักเดินป่าติดเอว ไม่เป็นภาระมากสามารถใช้ทำกับข้าวตัดฟันหั่นเฉือนงานเล็กๆได้ความหายากของชนิดเหล็ก เช่น มีดที่ต้องอาศัยขนบ เช่นมีดในเชิงพิธีกรรมมีดหมอ พวกนี้นะครับต้องใช้มวลสาร ในการหลอมรวมเหล็กก่อนที่จะนำมาสร้างมีดให้เป็นมงคล นั่นก็จะเป็นมีดอีกแขนงหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยการตีเชื่อมเทคนิคการตีเชื่อม ตีหลอมเหล็กต่างชนิด ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนก่อนที่จะนำมาสร้างมีดครับเล่มนี้เป็นมีดที่ ชนะเลิศนะครับในการแข่งขันตีมีด ของสำนักบ้านมีดบินครั้งที่หนึ่งนี่คือถ้วยรางวัลเป็นถ้วยรางวัลที่หนักที่สุดในชีวิตของผม
ครับ
สามสิบกิโล
สามสิบกิโล
<laughs> กว่ากว่าจะถ่ายรูปรับมอบรางวัลเสร็จนี่แขนสั่นลิกๆ
ครับ อ่านี่นะครับถ้วยรางวัลของช่างตีมีดเนาะ
ได้ที่หนึ่งของสำนักบ้านมีดบินครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการจัดแข่งตีมีด และก็มีการเชิญคณะกรรมการมาร่วมตัดสินนะครับ เครื่องมือคนละหนึ่งชุด โดยให้เหล็กเท่ากัน แล้วก็ให้เวลาเท่ากันนะครับหลังจากตีเสร็จ อบชุบเสร็จก็มีช่างมีด มาร่วมทดสอบและก็ร่วมตัดสินนะครับซึ่งเล่มนี้ก็ ได้รับการตัดสินจากช่างมีดนะครับถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์ ที่สุดในวันนั้นในห้วงเวลาที่จำกัดนะครับเพราะว่าให้เวลาในการทำทั้งหมดสี่ชั่วโมง ตั้งแต่ตีขึ้นรูปแล้วก็อบชุบคืนไฟ ทำด้ำพร้อมทดสอบ สำหรับถ้วยรางวัลนะครับก็จะมีลายเซ็นของช่างตีเหล็ก ที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ เซ็นไว้ ในทั้งทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
อันนี้คือถ้วยรางวัลอันนี้เป็นลายเซ็นของท่านอาจารย์วีเจ้าสำนักท่าจีนนะครับไอรอนวีซึ่งในการจัดการเหล็ก ทุกอย่างนะครับที่เตามีดง้วนดินหรือว่าตัวผมเนี่ยทำก็คือ มีการจัดการทางโลหะวิทยา ตามขบวนการ ทางวิทยาศาสตร์นะครับมีการ จัดเตรียมเหล็กทำการ normalize ก่อนที่จะชุบแข็ง และหลังจากที่เราชุบแข็งแล้วก็มีการอบชุบคืนไฟ หรือว่าการ temperize นะครับเพื่อคลายความเครียดให้กับเหล็กและทุกเล่มก่อนที่จะมีการจำหน่ายออกไปก็จะได้รับการทดสอบแล้ว ว่าผ่านซึ่งมีดทุกเล่ม จะรับประกันตลอดอายุช่างนี่คือเงื่อนไข
ครับ
และในขณะเดียวกันที่ทำการตีมีด ช่างเนี่ย ต้องทุ่มเทจิตวิญญาณ เข้าไปในชิ้นงาน และก่อนที่จะตอกโลโก้หรือตอกตาประจำตัวช่างเนี่ยก็จะมีการอธิษฐาน ของช่างแต่ละคนซึ่งสำหรับผมก็จะอธิษฐานให้มันไปอยู่กับคนดีๆ ให้มันไปช่วยในการทำงาน ช่วยเป็นเครื่องมือ ในการประกอบอาชีพหลังจากที่ผมทำเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะมีการทำซองนะครับทำซองใส่มีด เย็บไว้ใส่ซองนะครับเพื่อความปลอดภัย ให้กับมีดทุกเล่มนะครับ สำหรับซองใส่มีดนะครับก็แล้วแต่การตกลงบางเล่มนะครับลูกค้าไม่ต้องการซองต้องการที่จะไปทำซองใส่เอง
ครับ
หรือซื้อแปมหวายมาใส่
ครับ
อันนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับในเบื้องต้นแต่สำหรับว่าถ้าอยากได้ซอง ก็จะมีทั้งซองไข่เด็กแล้วก็ซองหนังนะครับไข่เด็กนี่เป็นไข่เด็กที่นำเข้าจากประเทศอเมริกา ซึ่งช่างที่ทำซองไข่เด็กให้ผมก็คือ นักกาดนะครับมีดคนนนเตามีดคนนนนะครับซึ่งก็เป็นศิษย์ร่วมสำนัก ด้วยกัน
เพื่อนๆที่อยากจะมีมีดไว้ครอบครองไว้ประดับบารมีไว้คู่ตัวเนี่ยครับ สามารถติดต่อคุณพุทธจักรได้ยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับ พุทธจักรคำเหนือ และก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า หก รับทั้งงานสั่งทำและก็ งานตามอารมณ์ช่างครับแต่ว่างานสั่งก็จะใช้เวลานิดนึงสนใจ อยาก มีไว้ในครอบครองก็สามารถโทรมา สอบถามสั่งจอง ได้นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงสุดท้ายช่างทำมีดทุกคนจะมีความเชื่อว่า มีดทุกเล่ม เลือกเจ้าของก็คือมีดเลือกนาย